วันนี้เราจะมาพูดถึง 3 สิ่งสร้างหนี้สินกับพลังงานฮวงจุ้ยในบ้านของระบบเต๋าเหมาซาน 3 สิ่งนี้เป็นการสะสมพลังงานหนี้สินเอาไว้อย่างเข้มข้นแล้วเป็นระยะเวลานาน หากคุณมีหนี้สินที่ทำการแก้ไขไม่หมดจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมดนำซ้ำพอกเข้ามาอยู่ตลอดเวลาให้คุณดูจุดหลังบ้าน3เรื่องนี้ หากบ้านคุณมีสภาวะ3ประการนี้แน่นอนคุณไม่รอดจากการที่ก่อเกิดหนี้สินแน่นอน 1. ทางน้ำทิ้ง 2. น้ำจากหลังคาบ้านด้านบนไหลลงด้านล่างบริเวณหลังบ้านแล้วขังไม่ไหลออกไป 3. พื้นหลังบ้านสูงกว่าตัวบ้านและหน้าบ้านอันนี้คือการสะสมหนี้สินแบบยาวนานแล้วไม่หมดหนี้สินอีกประเภทหนึ่งลำดับที่2หนี้สินที่มีแล้วหมดยกตัวอย่างเช่น เราต้องทำการยืมเงินคนอื่นทุกเดือนแต่เราก็ไม่เคยมีเงินเก็บเลยอาจจะงงนิดนึงทำความเข้าใจอีกรอบนะเงินหนี้สินที่เราสร้างแล้วไม่รู้จักหมดแต่ไม่เพิ่มขึ้นเช่นเราเคยยืมเงินคุณอยู่เดือนละ 10,000 โดยที่เราไม่มีเงินเก็บเป็นของเราเองให้คุณดูจุดกลางบ้าน 1. ไฟกลางบ้านดับ 2. มีกระไดทางขึ้นชั้น2อยู่กลางบ้าน 3. บริเวณกลางบ้านต่ำกว่าทุกจุดของบ้านลำดับที่3หนี้สินที่มีแบบพอกพูนแบบยาวๆเลยที่หนี้สินพอกพูนแบบยาวๆยังไงคือยืมหลายหน้าหรือก่อเกิดหนี้สินหลายทางให้คุณดูบริเวณหน้าบ้านถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วหนี้สินอยู่เป็นจำนวนมากแสดงว่าคุณได้ตั้งบ่อน้ำอยู่หน้าบ้านทางด้านขวามือถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วมีหนี้สินพอกพูนอยู่ตลอดเวลาหลายๆด้านหลายๆทางคุณมีบ่อน้ำอยู่ทางซ้ายมือบ่อน้ำในที่นี้รวมถึงบ่อบัวอาจจะเป็นเครื่องซักผ้าก็นับเป็นบ่อน้ำนะอาจจะเป็นทางน้ำทิ้งขนาดใหญ่มากกว่าปกติข้างหนึ่งข้างใดก็นับเป็นบ่อน้ำหรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่ต่ำเป็นแอ่งกระทะเลยในวิชาฮวงจุ้ยเหมาซานก็นับเป็นบ่อน้ำเพราะฉะนั้น3สิ่งก่อเกิดหนี้สินในระบบวิชาฮวงจุ้ยเหมาซานเราแบ่งแยกให้คุณเป็น3ระยะตามหลักวิชาเลยก็คือ3วิญญาณจิตของเหมาซานวิญญาณจิตที่กระทบพลังงานรวดเร็วคือหน้าบ้านวิญญาณจิตที่กระทบพลังงานประมาณกลางๆชีวิตก็คือกลางบ้านพลังงานจิตที่ส่งเสริมหรือมีพลังงานแบบถาวรมักจะอยู่ในโซนหลังบ้านในวิชาฮวงจุ้ยระบบเต๋าเหมาซานหากคุณไม่อยากจะมีหนี้สินให้คุณไปสำรวจ3สิ่งนี้สวัสดี